กินเราไปแล้วก็ได้มันเลอะมือ
ฮะ
ขนมเยอะนะใส่ไปเถอะ
อันเนี้ยหมดเลย
ใส่
เลยใช่ไหม
ใส่เถอะใส่เบาๆ อะไรดีคะ อันนี้มีปูม้า
แก
ขนมจีนได้ใช่ปะ
อะไรไม่ถั่วงอกอะเหรอ
ไม่ถั่วงอกใช่
เออใช่ใส่ได้ค่ะ
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ถ่ายรูปดิวิดีโอค่ะ
นะคะสวยหวานวิดีโอวิดีโอเขาถ่ายวิดีโอเขาถ่ายวิดีโอได้ไหมคะ
ว้าว
เขาขอใช่ส้มตำแซ่บๆนัวๆปลาร้านัวๆ
อ๋อไข่ส้มตำใช่ไหม ปลาร้ายั่วๆเลยค่ะ
อ่ะพื้นพื้นตรงเนี้ย
อันนี้ของน้องน้ำว่างแล้วก็ไข่ปูกลางๆหนึ่งถุงปลาร้ากุ้งสด ซาลิตา กินจุกอะใช่ป่ะ
ผมไม่ได้มืออาชีพเท่าไหร่หรอกค่ะหนูก็เพิ่งจับมือสมัครเล่นนะ
ยัง ยังเลย
แล้วไหนอ่ะ เอาไหน เอาไหน
อืม
เอาไหน
ยังไม่ได้ทำกุ้งสดเลยอะ
อ๋อ
เอาเม็ดออก
เราค่อยพูดจะได้ มันแน่นอยู่แบบเม็ดอะ
ไม่มีเงินไม่มีสิทธิ์เดี๋ยวกลับมา
เลิศ เอาแค่พอ รสจัดใช่ปะ
ก็จัดส้มตำไหมคะ ไม่ทัน ไม่ทัน ไม่ค่อยโทรมาแก นี่เครื่องฉันหยิบให้หน่อย
ไงเหรอ
เอออันนั้น
เครื่องเล็กหรือเครื่องใหญ่เหรอ
ไม่รู้เครื่องไหนสั่นกับเครื่องนั้นแหละ
โทรศัพท์ใครมาเอ่ย
เอ้าปัด
อ๋อพี่คนนี้เหรอ
นะคะก็รอแป๊บนึงนะคะ ไม่ค่ะ นี่เขาไม่ไหว
สี่ ปลาร้ากุ้งสด
อ่ะ มึงคนเยอะไม่ไหวเลยที่เนี้ย <laughs> คนเยอะจริงขายดีสนุกดีอ่ะ
เอามา
ใส่ถุงเหรอ
นะ แล้วก็ปูนะ
อยากกินตำแซลมอน
หมดแล้วหมดแล้วเรื่องจริงหมดแล้วแซลมอนมีคนจองแล้ว หมดแล้วมึงเหลือจานสุดท้าย แล้วก็มีอะไรนะ ปู
พี่ตามไหมคะหรือว่า ใช่ พี่หนู แป๊บนึงนะคะ เดินค่ะพี่
อันนี้ของใครอ่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือถุงนี้ค่ะของพี่ตายังไม่ได้จ่ายนะคะ
สองถุง
โอ้ ชิมยัง แล้วก็ต่อ ส้มตำยูจ๋า
อะไรนะคะ
ปูหอยหอยหมดปะ หอยหมดเนาะ
ไข่ดองใช่ไหมไข่ดอง
หอย
หอยแครงหอยแครงหมดหอยแครงหมด
เออหอยแครง
กลางถุง
ได้แล้วจ้า
เอาป่ะคนละยี่สิบโอเคไหมคนละยี่สิบ ไปเรื่อยอะเราอะอ่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวแจกให้น้องกันเลยค่ะน้อง
ไม่ที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ช่องอะไร
ติดต่อ
ถามสิ
จะได้ไปแชร์
แชร์ตัวเอง
เออจะได้แชร์ตัวเอง
ตอนนี้นะคะขออนุญาตส่งต่อนะคะกับความสนุกสนานนี้ให้กับ
นี่ของใครเลย
ลูกค้าไม่เอาแช่เราแข็ง น้ำไม่ต้องตักหมดนะ
โอเคบาย ฉันหก
เลยนะครับสนใจเอ๊ะมีอย่างนี้นะครับสัญญาเป็นอย่างนี้ปรึกษาได้นะครับถ้าเกิดมาตอนนี้รับรองได้นะครับ เราจะมีของสมน้ำหน้าคุณให้ด้วยนะครับผมสมนาคุณดอกดอก
เฮ้ยมึงเอาที่กูมาพูดไหม ไม่ทันอ่ะ
เพราะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีของแจกของชำร่วยนะครับแล้วก็เล่นเกมกับท่านผู้ชมทุกท่านที่ชมกันอยู่ที่ตลาดนัดอมรญาติของเราด้วยนะครับขอบคุณนะครับท่านใดที่อยากสนใจอีซูซุนะครับปรึกษาได้นะครับประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็สมรรถนะสุดยอดนะครับแข็งแรงทนทานแน่นอนกันอยู่แล้วนะครับวันนี้พวกเราทีมงานตลก
อยากไปบิ๊กซี อยากไป อยากไปอยากไปกินไก่ เค เอฟ ซี ไม่ต้องแดกครับ แม่มันไม่อยู่
เอาแม่ไปไหน
ไปที่ถังไม่รู้
ตอนนี้แม่มันไปเก็บข้าวของ
อ๋อนี่คือพ่อกำนันเหรอเนี่ย
พ่อกำนันเป็นผู้กว้างขวางในวัดอมรญาติแห่งนี้
เอาขนมจีนมาก็ได้มันเลอะ ขนมจีน วางไว้ฝั่งนู้นก็ได้มันเลอะ
เรื่องอะไรไม่หรอกหัวเราะได้ไหม
อะไรดีคะ
คนรวย
อันนี้มีปูม้าด้วยนะ
ใช่
ไม่ได้ เดี๋ยวเข้ามือเชื่อกูดิ นี่ไงอยู่ในถังแข็ง
ขนมจีนมีขายเปล่า
เอาอะไรคะ สามหัว
เดี๋ยว พี่จะเก็บไปดูใครมาลูก พ่อกำนันทำกับใคร เมียพ่อนั้นร้องไง
จะได้ไม่ช้าแบมเจอยัง
สนามหลวง
อ๋อ no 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 หยุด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 ผ่าครึ่งผ่าครึ่ง
ทำอะไรอ่ะ
ผ่าครึ่งแล้วเอาเม็ดออก
ว่าไง
ผ่าครึ่งแล้วเอาเม็ดออก ผ่าครึ่ง
พอจะแตกอยู่แล้วเดี๋ยวน้องเราแจก
ไหนถุงนู้นนี่
สองสามถุงจ้ะ
ไลฟ์สดไม่ได้
ก็เดินแล้วก็พูดไทย
แม่เชิญครับ
ในนู้นก่อนก็ได้จ้ะ กลางเนาะ
แจกตั๋วเครื่องบินไปแล้วไม่กลับครับ ขอไปกลับ
หลังแม่ค้าแหละ <laughs> ลืม
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวพอเดินกลับแล้วก็ขี้เกียจเดินมา
ใครคนเลยจ้ะจ๊ะ ทักทายแบบพี่เบิร์ด
น้องบอกไงว่าเจ๊เข้ามาแล้ว
สวัสดีจ้ะ ไม่รู้จะเดินที่ไหนดี
น้องไง
ฉันไม่รู้จะไปทางไหน
น้องก็ไปบอกว่าเจ๊มาแล้วเออ
ดี
เจ๊มาแล้ว
ให้
มาแล้วก็ไป
เธอคนนี้ไป จากใจ
ยืนรอคุณนัดเลย
จะกินจะเดินจะนอนก็ไม่หาย
พี่การแม่คิดถึงน้องจังเลยได้แล้ว
ฉันไม่รู้จะออกไปที่ไหน
ตลกเดียวที่เที่ยงใช่แล้ว
สวัสดีครับ ไม่ต้องไหว้ ไม่ต้องไหว้มึง ที่นี่ ก่อนนั่งก่อน
อ่ะ
เอ้ามึงก็ลุกกันสิ
มีหมูยออะไรเงี้ย
อันนั้นก็อยากอันนี้ก็อยากหลายอย่าง
พูดได้ไม่มี
ไข่ดองไม่ใส่ปูใช่ป่ะ
โอ้ถ้ามี som tam แล้วขาดอะไรรู้ไหมขาดยำ
ไข่ดองไม่ใส่
ใส่ปู
ได้แล้วค่ะ คุณกินสิบบาทสามหัวเจนหยิบเลย
อ่ะ
อะไรนะ
ไม่ใช่
สามหัว
สี่สิบบาท
ปลาอะไร ปลาอะไรตกใจ ปลาอะไร
น้ำฉีก
จะตกใจยังไงวะ มึงลองพูดปลาดุกอุ้ย ปลาดุกอุ้ย ปลาดุกอุ้ย
มีไปให้เลย
ปลาอะไรควายงง
นะ
สามหัว
เฮ้ยปลาอะไรปลาช่อน ควายจะงงอะไรควายงง
ปูจะหมดแล้ว ปูได้กี่ตัวเธอนับให้หน่อยเจมนับปูให้หน่อยเหลือได้กี่ตัว ได้กี่ครก
สวัสดีครับคุณนะ
แกพอไหม
สามหัว
สามหกเท่าไหร่วะ
อ่ะสามจับอ่ะใส่ไปเถอะนะใส่ไปเถอะ
อันเนี้ยหมดเลย หมดเลยใช่ไหม
ใส่ ใส่เถอะใส่เบาๆใส่ไปเถอะใส่ไปเถอะ ขาประจำค่ะ โอเคค่ะ ให้นับจะได้รู้ว่าลูกค้ามาจะได้ไม่ต้อง
อืม
เลือกแดงๆให้มันก่อนดิแก
เออโอเคอันนี้มันแข็งแข็ง
เออมันแข็งจัด
นี่
เออโหลหน่อไม้อะเก็บเลย